โหล วันนี้ เราอยู่ที่ Oxford นะจ๊ะ วันนี้เราจะมากิน afternoon tea กัน ตอนนี้สายไปเกือบ 15 นาทีแล้ว เพราะว่าหาที่จอดรถไม่ได้ โอเค วันนี้ Oxford ยุ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่า afternoon tea ที่โรงแรม Randolph จะเป็นยังไง โอเค ถึงแล้ว นี่คือโรงแรม The Randolph อันนี้คือที่ที่เราจะมากิน tea นี่เลย The Randolph Hotel โอเค Hi, excuse me, I have a booking for the afternoon tea at 12 o'clock. Which way should I go? That way. Thank you. ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงแรม The Randolph แล้ว อันนี้คือห้อง เขาเรียกอะไรวะ ห้องอาหารเนาะ ชื่อ Alice Restaurant เป็นห้องอาหารที่เสิร์ฟ Afternoon tea นี่แบบสวยมากเลย นี่คุณสามี
Miles away looking out the window there.
นี่โต๊ะเราก็คือนั่งเราก็แบบว่าเห็นวิวข้างนอกถนน Beaumont Street นี่ตรงข้ามเป็น museum เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่า afternoon ที่โรงแรมนี้ afternoon tea ที่โรงแรมนี้ฮารุฮาราขนาดไหน
Yeah. There we go.
Thank you.
Thank you.
And here we have strawberry jam and clotted cream.
Okay.
All right, thank you.
Thank you.
Enjoy.
Thank you very much.
Thank you very much.
Yeah.
Strawberry jam กับ clotted cream นี้เอาไว้กินกับสโคนกินกับตัวนี้
All right.
จึงโอ เค
So where are we going to start? That one's salmon. Hmm. Cucumber then.
Egg, I think, whatever it was.
ลืมบอกว่า cucumber sandwich เนี่ย ปกติจะเป็นต้องมีอยู่ใน afternoon tea ตลอด แต่เราไม่ค่อยชอบกินว่ะ <laughs> แซนด์วิชแตงกวา
I've done them a few times now.
Yeah.
Most of the stuff you won't, I don't like.
<laughs>
So why do we do it?
Because let's do it because it's afternoon tea.
Yeah.
อันนี้คือสกอนสกอนอังกฤษอังกฤษสกอน กินสกอนบางคนก็แบบว่า ครึ่งหนึ่งก่อนใช่ไหม แล้วก็ นี่เป็นพวกสกอน แล้วก็ what you put clotted cream first
Can't
just a bit too อันนี้เป็น clotted cream แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่
Oh, these ones yeah.
ใส่สตรอเบอรี่เอ๊ะ ใส่สตรอเบอรี่แจม
Right. Try that.
Ooh, this is nice.
All right, okay. You try one then.
See if you do it right.
I'm trying my best to get it on there.
I love this one. What do you think?
Mm.
Nice? I think this scone is nice. I like it.
No, I've had a few dry ones, but that's
Yeah.
just right.
เป็นสกอนที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา ตอนนี้ก็คืออิ่มมาก อิ่มสุดๆ You look at my camera.
No, see him looking again.
<laughs> อิ่มมากพุงจะแตกกินไม่หมด นี่ อันนี้เหลือแซนด์วิช เค้กหนึ่งชิ้น ให้คะแนน จะบอกว่าสกอนอร่อยที่สุด เค้กก็โอเค เค้กก็หากินได้ทั่วไป ราคาคนละ 39 ปอนด์ต่อคน อันนี้เป็นพอดีเราไม่ต้องจ่าย เพราะว่าเป็นของขวัญวันเกิดจากลูกค้าสุดแสนจะน่ารักของเรานะคะ <laughs> ต้องขอบคุณสำหรับสมนาคุณ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปไหนต่อ จะไปกินต่อไหม หรือว่าจะกลับบ้านเลย แต่คุณสามีบอกว่ากินเลยไม่ไหวแล้ว อิ่ม <laughs> Hello, how are you feeling? <laughs> Are we gonna go and eat some holy basil?
You might be.
<laughs> I always have room for holy basil. <laughs> เดี๋ยวไปเดินย่อยแล้วก็อยากกินข้าวผัดกะเพราล้างปาก <laughs> โอเค Thank you very much.
Thank you. Bye now.
Bye. กิน afternoon tea เสร็จแล้วก็จะไปเดินดูใน museum นิดนึง ไหนๆมันก็อยู่ตรงข้ามแล้ว แล้วก็เดินย่อยก่อนจะไปกินผัดกะเพรา นี่โรงแรมอยู่ตรงนี้นี่เองนี่เห็นไหมตืดไปอันนี้คือ Ashmolean
So that is him. What do you think? How small they were back in those days?
Yeah.
Yeah. All right, so you can
Oops.
like that.
Mm-hmm.
So then you just give it easy to pivot. So you just move the fulcrum backwards and forwards, whichever the pivot, yeah.
And see when you can ตอนนี้เราก็จะมาตามหาผัดกะเพราใน Cover Market กัน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวแกงกันหวังว่าจะมีโต๊ะนะ โอเค You want one of these as well?
No, not now. I can't do it. Okay.
No, we can do it. Well, สองแก้วค่ะ
Being funny now.
No, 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 no.
Oh.
<laughs> You not gonna eat it?
ตอนนี้อยู่ร้านข้าวแกง <laughs> เมื่อกี้ไปกินafternoon tea มาแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวแกงกันต่อ Nice.
Mm. Try that.
นี่มีไข่พะโล้
Oh my word, that is.
ผัดกะเพราไข่ดาว แล้วก็ข้าวราดแกงปลา นี่เป็นแกงปลา ร้านข้าวแกงสะเสะ ตอนนี้ก็กินข้าวพุงจะแตก <laughs> พุงจะแตก จะอ้วกออกปาก <laughs> กินเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> Afternoon tea ต่อด้วยข้าวราดแกงนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าบ่าย 3 โมงกว่าแล้วเนี่ย วันนี้มากินอย่างเดียว คนเยอะมาก ดูสิ